สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำจิ้มสะเต๊ะนะคะ น้ำจิ้มหมูไก่สะเต๊ะนะคะ เครื่องปรุงนะคะก็มี กะทินะคะกะทิมะพร้าวนะคะ1กระป๋องนะคะ ถั่วลิสงบดนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือ มะขามเปียกนะคะเพื่อนๆมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ ผงไม่ใช่ แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เครื่องแกงกะทินะคะ เครื่องแกงแดงนะคะ อ่ะมาทำกันเลยค่ะ ก็จะใส่กะทิลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเท่านี้ก่อนนะคะ ไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะ ก็จะรอให้น้ำแกงน้ำกะทิเดือดนะคะ ให้น้ำกะทิเดือดแล้วก็ จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ ให้กะทิเดือดก่อนนะคะ ก็จะ มันเดือดแล้วก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้เจนิดทำเยอะนะคะ ก็เลยใส่เครื่องแกงเยอะนะคะ มันเหลือก็ไม่เป็นไรนะคะใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะแล้ว หรือว่าจะแช่แข็งไว้ก็ได้นะคะ วันนี้ก็จะใส่เยอะนะคะเพื่อนๆใส่เยอะหน่อย ก็ดูถั่วครึ่งกิโลนะคะ ทีนี้ก็จะใส่กะทิหมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ1กระป๋องนะคะ ก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ ถ้าเข้มข้นไปก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ อย่างนี้ก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ น้ำตาลทรายหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยชิมเอานะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่า รสชาติยังไม่เป็นที่ถูกใจก็ ชิมเอาก่อนนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะใส่ถั่วนะคะ อันนี้ก็จะใส่ทีหลังนะคะมะขามเปียกนะคะ ตอน เสร็จนะคะ แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่จะทำเยอะนะคะ พอเหลือก็แช่แข็งไว้ได้นะคะ ไม่ต้องทำเยอะๆนะคะอันนี้เราสามารถที่จะทำกินกับเมี่ยงเป็นเมี่ยงปลาเมี่ยงอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ เมี่ยงขนมจีนนะคะ นี่จะทำเยอะไปเลยนะคะ แช่ไว้เรา สามารถที่จะแช่ เห็นไหมมันก็จะเข้มข้นถ้าเข้มข้นอย่างนี้เราก็เติมน้ำได้นะคะเพื่อนๆ เติมน้ำลงไปได้นะคะ เข้มข้นจนเกินไปเราก็จะเติมน้ำหรือว่านมนะคะแต่เย็นนี้จะเติมนมนะคะเพื่อนๆถ้ามีครีมก็เติมครีมลงไปได้นะคะแต่เย็นนี้จะเติมนมลงไปนะคะ มันเข้มข้นเกินไปเราก็เติมนมลงไปเนาะ หรือว่าน้ำก็ได้นะคะแต่เย็นนี้จะใส่นมนะคะเพื่อนๆโอ้ยเป็นก้อนน้ำตาลเนาะ นี่จะทำเยอะหน่อยวันนี้ อ่ะ เห็นไหมคะเราก็จะเติม นมลงไปนะคะ ใส่เยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็แกงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อความเข้มข้นนะคะ1ช้อนชานะคะเพื่อนๆแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆน้ำมะขามเปียกนะคะ เราก็ใส่ลงไปทีละน้อยก่อนนะคะแล้วค่อยชิมนะคะเพื่อนๆใส่ไปเยอะเดี๋ยวก็จะเปรี้ยวเกินไปเนาะ คนให้น้ำมะขามเปียกละลายนะคะ อันนี้เป็นมะขามเปียกแบบเข้มข้นนะ แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะคนคนคนไป ดูก่อนนะชิมดูก่อนนะคะเพื่อนๆว่าจะรสชาติแบบไหนนะคะ ยังเปรี้ยวได้อีกนะคะ เปรี้ยวสักนิดนะ แล้วก็จืดไปหน่อยนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่เกลือนะคะใส่เกลือลงไป อันนี้เขาจะใส่เกลือนะคะ เติมรสดีลงไปอีกนิดนึง เท่านี้ก็คงโอเคแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่แป้ง ข้าวโพดนะคะเพื่อความเข้มข้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเข้มข้นอยู่นะคะนี่ก็ ถั่วนี่จะเข้มข้นนะ แต่เราก็จะใส่ แป้งข้าวโพดลงไปนะคะเพื่อนๆ แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำก็กะเอาเด้อพี่น้องจ๋านะคะ เดี๋ยวคนก่อนนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะเราใส่แป้งข้าวโพดลงไปกะเอานะอย่าใส่เยอะถ้าใส่เยอะเหนียวก็ไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเข้มข้นแบบนี้นะคะ รสชาติก็ปรุงเอาเลยค่ะตามที่เราชอบนะคะเปรี้ยวหวานเค็มอะไรก็ว่าไปนะ ปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะเพื่อนๆ นี่คือน้ำ ตอน ที่เขาทำขายนะคะก็อย่างนี้นะคะน้ำจิ้มสเต๊ะนะคะ แต่นั้นจะทำเป็นหม้อแบบเบิ่มเลยนะคะเพื่อนๆ ก็สูตรนี้เลยนะคะ พริกแกงกระพริกแกงแดงแล้วก็กะทินะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆ น้ำตาล แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะคะ รสชาติได้เลยนะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้มสเต๊ะก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆยายนี้ก็ใส่แป้ง ข้าวโพดนะคะไม่ได้หมดนะคะเพื่อนๆใส่เข้าไป ครึ่งเดียวเองนะคะจาก1ช้อนนะคะก็ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถั่วลิสงมันก็จะ มีความเข้มข้นในตัวอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เสร็จไปแล้วนะคะน้ำจิ้มสเต๊ะนะคะเพื่อนๆ ทำกินทำขายก็ทำแบบนี้สูตรนี้เลยนะคะ เมื่อก่อนนะคะยายนี่ก็เคยทำนะคะไป ทำอย่างนี้แหละสูตรที่เขาทำขายนะคะ น้ำจิ้มสเต๊ะนะคะเพื่อนๆก็สูตรนี้เลยนะจ๊ะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ วันนี้ยายนี่ทำเยอะนะคะเพราะว่าทำไปงวดที่แล้วครั้งที่แล้วนะคะก็เขากินหมดเลยนะคะเพื่อนๆไม่พอกันนะคะก็เลยทำเยอะนะคะ สามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะเป็นอาทิตย์นะคะหรือว่าจะแช่แข็งก็ได้แต่แช่แข็งก็จะไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆก็กิน สัก 4-5 วันก็หมดนะคะอันนี้หรือว่า มันเอาไว้ได้ไม่นานนะคะมันหมดอยู่แล้วนะคะเพราะความอร่อยนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะนี่คือน้ำจิ้มสเต๊ะนะคะหมูไก่หรือว่าเนื้อนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขค่ะ